ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัด108ไบเกอร์สร้างฝันสโลแกนไปทุกที่ที่มีรูนะครับวันนี้ก็มาอีกแล้วครับท่านมา พามาชม reset อะไรหน่อยนะครับผมอันนี้น้องเขาก็มา FC เหมือนกันครับผมเลยมาให้จัด สภาพรถให้มันกระฉับกระเฉงกันหน่อยนะครับผมอันนี้ก็ ทำตามคำเรียกร้องนะครับผมทำทุกอย่างนะครับผมทำได้หมดเลยครับผมเอาสูตรของลูก FC เองลูกค้าเองแล้วก็สูตรของช่างเองนะครับอันนี้ก็เป็นของสูตรของ FC น้องชื่อน้องอะไรนะผมลืมเลยนะครับผมอันนี้เขาก็จัดมาให้เราเป็นคนประกอบอย่างเดียวก็ประกอบนะครับจัดได้หมดครับผมอันนี้เขาก็สั่งอะไรมาให้หมดละ สั่งเสื้อสั่งฝาก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเขาสั่งอะไรมาเผื่อน้องๆจะ อัพซีซีกันมั่งอะไรเงี้ยก็มาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประกอบนะครับว่ามันจะติดตรงไหนครับไอ้ ลูก56ชัก3เนี่ยนะครับผมอันนี้ของเขา56ชัก3นะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูนะครับผม ครับก็ โกงโปรเกนเนี่ยเขามาเสร็จสับเลยครับน็อต แคมแต่งอันนี้นะครับผมจะไม่บอกสำนักนะครับเดี๋ยวมันจะไป ละเมิดลิขสิทธิ์ของ บริษัทอันนั้นนะครับผมจะเกิดเขาไม่ให้ลงโฆษณาเราก็จะลำบากครับผมก็จะมีปั๊มไม่ อันนี้ผมไม่ทราบว่ามันจะเป็นปั๊มแต่งหรือเปล่านะครับผมอันนี้มันก็ ดูเหมือนปกตินะตัวเนี้ยนะต้องถามน้องเขาอีกที อันนี้ก็เป็นปั๊มนะผมว่า ปั๊มน้ำมันเครื่องโอเค ก็มี สปริงวาล์วแต่งครับผม แล้วก็มีลูกสูบเนี่ยนะครับผมโอเคลูก56หัวนูอย่างนี้ก็คือ นูนิดๆเนี่ยก็ ดันโลนะครับอันนี้สูตรดันโลครับผมก็มีฝาปิดวาล์วแต่งนะครับผม อันนี้ก็มีข้อนะครับผมข้อเวียง ข้อเวียงสามเหลี่ยมนะครับอันนี้ ชักสามเหลี่ยมนะครับอันนี้ก็สั่งมาเลยน้องเขาสั่งมานะครับผม ผมไม่รู้ว่าชื่อน้องอะไรนะครับผมเขาเป็น FC ดู YouTube เขาก็เลย เอามาให้ประกอบให้นะครับผมอันนี้ก็งานประกอบก็ประกอบหมดนะครับผมชงหัวฉีดเขาจัดมาให้หมดเสร็จสับเลยนะครับผม อันนี้ก็ เป็น <coughs> เสื้อสำเร็จมาเลยนะครับผม ลูก556น้องเขาก็ ประหยัดนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่เต็มสูตรนะครับผมอันนี้ก็เขาก็ประหยัดหน่อยยังไม่มีระบบปั๊มจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันต้องใช้ปั๊มแรงดันสูงเดี๋ยวให้เขาค่อยๆไล่ไปท่อก็มีแล้วนะครับผมอันนี้ ก็จะมี ข้อแตกต่างของมันก็คืออันนี้ข้อเดิมนะครับผมอันนี้ข้อแต่งพูดง่ายๆก็เป็นข้อแต่งนะครับผมอันนี้เป็นซีกนี้เป็นของเดิมครับรางลิ้นเร่งก็เขาไปเปิดมาแล้วครับผมก็ <laughs> ไม่รู้ไปเปิดช่างไหนมานะครับผมอันนี้ ก็ใช้ของ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมรางลิ้นเร่ง อันนี้ ถ้าเปลี่ยนก็ ต้องเปลี่ยนเพราะงบเขายังไม่ถึงนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเขาค่อยๆค่อยๆขยับ step ไปพูดง่ายๆนะครับผมนี่ก็เป็นฝา สูบสำเร็จมาเลยนะครับผมอันนี้ก็ใส่วาล์วตรงวาล์วโตมาให้เสร็จพร้อมกับลูกเลยนะครับผม น่าจะ28หรือว่าอะไรนี่เนี่ย ผมตามไม่เห็นลุง28 28 24ป่ะครับผม28 24นะครับผมตัวนี้ วาล์ว เสื้อให้ดูแล้วนะครับผมอันนี้เป็นเสื้อแต่งแล้วก็โอเคโอ้ ไอซี่ ไอซี่นี่ก็เป็นแข้งเดิมนะครับผมอันนี้ก็ มาให้ดูคร่าวๆนะครับผมอัปเดต CC อัปเดต อะไรให้น้องๆให้น้องเขาหน่อยนะครับผมวันนี้ ก็เดี๋ยวไม่มีอะไรมากครับผมก็มีแผ่นปีเนียมลองมาให้เสร็จสับนะครับผม เดี๋ยวก็จะลองใส่พึ่งนี้แล้วประกอบเดี๋ยว FC น้องๆที่มีงบอยู่ตรงเนี้ย ก็ลอง ดูว่าประกอบแล้วมันจะติดตรงไหนมั่งนะครับผมเดี๋ยวรอชมการประกอบนะครับอันนี้ก็มารีวิวเรื่องอะไหล่ก่อนนะครับผมอันนี้เขาจัดมาให้แล้วครับผม ได้หมดเลยครับผมสูตรของช่างหรือว่าสูตรของ ลูกค้าเองได้หมดเลยครับส่งเครื่องมาทำก็ได้นะครับผมรับทำหมดนะครับผม จะเอาสูตรไหนบอกได้เลยนะครับผม เอา step ดันโลเอา step 400 เมตร200 เมตรอะไรก็ สั่งได้ครับผม อันนี้ก็เป็นเวฟ125รุ่น หัวฉีดนะครับไฟเลี้ยวบังลมครับผม อันนี้ก็จัดมาให้เราเต็ม step ยังไม่อันนี้จัดมาให้เราแล้วแต่ยังไม่เต็ม step ให้เต็มที่นะครับผมเดี๋ยว น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปค่อยๆขยับขยับขยับอีกทีนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ทองแดงนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ มาพูดคุยพบปะ FC กันนะครับผมว่า step อย่างเงี้ยทำได้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเดี๋ยวดูพรุ่งนี้การประกอบแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวดูการประกอบนะคอยติดตามนะครับอันนี้ก็ มาบอกว่าน้องๆ step อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยประกอบให้ได้ไหมก็โอเคครับผมทำตามสั่งนะครับแต่สูตรช่างไม่ใช่อย่างนี้นะครับผมสูตรช่างก็จะ ครบ step มันเลยมันก็จะราคาสูงครับผมอันนี้ อันนี้ก็ราคาย่อมเยาก็ พอขี่ได้นะครับคือเขาจะเอาไว้ขี่ไป ทำงานไปโรงเรียนอะไรเงี้ยให้มันมีเรี่ยวแรงนิดหน่อยนะครับผม โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมอันนี้ก็ รีวิวให้ดูนะครับว่าข้อสามเหลี่ยมเสื้อ สั่งมาเลยหล่อมาแล้วให้เสร็จอะไรเงี้ยครับผมอันนี้ก็อย่าลืมคอยดูคลิปการประกอบนะครับผมอันนี้ก็มันว่าจะติดตรงไหนไหมข้อเหวี่ยงสามเหลี่ยมเนี่ยครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยว มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ